นักท่องเที่ยวต่างชาติมาทำไรมาลักอยู่ในวัด
อืม
แล้วก็ยังทำอะไรไล่ซิ่งเลยนะครับไปแลกกันจากนักท่องเที่ยวที่ในภาพนี้ครับกลายมาเป็นหัวขโมยครับเป็นหนุ่มรัสเซียขาดเบียร์ขาดเอกสารอาศัยวัดลักของทำบุญด้วยนะ
ค่ะ อืม
นานว่าครึ่งปีแล้วนะครับจนชาวบ้านในแจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปจับกุมนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและก็ตำรวจในพื้นที่นะครับก็ได้รวมกันควบคุมตัวชายชาวรัสเซียวัย 30 ปีครับชื่อมิสเตอร์แม็กซิมแอมบรอสกินนะครับหลังประว่าพำนักอยู่ในประเทศไทยโดยที่ว่าไม่ได้รับอนุญาตต่อเนื่องเป็นเวลานานว่า
อืม อืมค่ะ
6 เดือนแล้วนะและก็แอบอาศัยอยู่ในวัดศรีธนูตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันเป็นเวลามากว่า 8 เดือนแล้วครับ
ค่ะการจับกุมครั้งนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากกำนันตำบลเกาะพะงันและชาวบ้านในพื้นที่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีชาวต่างชาตินี่และมีพฤติกรรมต้องสงสัยค่ะอาศัยอยู่ในวัดศรีธนูโดยกินอยู่และก็นอนภายในวัดเป็นเวลานานและมีพฤติกรรมคือชอบหยิบของที่ชาวบ้านนำมาถวายวัดไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบก็พบว่าชายชาวรัสเซียรายนี้ก็คือเดินทางเข้าประเทศไทยโดยวีซ่าท่องเที่ยวนะแต่ไม่ได้เดินทางออกตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดและไม่มีการต่ออายุวีซ่าโดยอยู่เกินกำหนดแล้วทั้งสิ้น194วันเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดและควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับนอกจากอยู่เกินรายวันแล้วก็
มาทำผิดด้วย
มาลักของ
นี่ไม่ใช่สายสืบนะมาอยู่เกินครึ่งปีแล้วบางคนหนึ่งว่าสายสืบไหมเป็นหูเป็นตาได้นะ
อ่า อ๋อ มาเป็นสายลับเหรอ
ไม่ได้เป็นสายลับไม่ได้เป็นสายสืบนะมาเป็นโจรนะแบบเป็นขโมยของวัด